ผู้ใดที่เคยกีดยางพาราผู้ใดที่เคยผ่านจุดจุนั้นมาเนาะอายุนเสือวว่าน่านจะเขาใจอารมณ์บรรยากาศแล้วก็ความู้สึกในตอนนั้นได้ดีเนาะเพราะว่ากีดยางพารานี่ก็ต้องลูกกีดในเวลากลางคืนเนะาะทำว่ากีดกลางเว้นใหบอกกันได้เนาะแต่ว่ายางมันออกปลายเขาก็เลยเลือกกีดในเวลากลางคืนส่วงอากาศเย็นๆเนาะโดยเฉพาะเป็นย่านหนาวนี่แห้งย่างยางมันออกดีเนาะยางออกลาย เรื่องเล่านี้นี่ยุนในต่างสื่อเล่งว่าสวนยางร้อนเป็นเรื่องเล่าของ FC อายุนเองเนาะสื่อไอ้ทรายเนาะเป็นคนแข็งสญญาบุรีไดมาเอาเมียอยู่ทังสวรรค์เขตเราเด้๋ยติดต่อมาทัง f a c e b o o k แล้วก็ในโทรมาเราเรื่องเล่านี่ยอายุนฟังอายุนทำห้องว่าเรื่องนี้หนิมวนแล้วก็ร้อนแน่นอนทุกคนไอ้ทายว่าย้อนไปหาปีก่อนเป็นส่วนที่เรามาเป็นเคยใหม่ มาอยู่บ้านเมียนี่แหละบ้านเมียเราก็อยู่สวรรคเขตติดกับอ่าสายแดนแข้งขมวนนะไก่ครับแม,นม,ม่น้ำคลองกงกระขามกับถาดพนมประเทศไทยกับไกๆก็บ,บ้านเมียอายุนี่แหละอายุนเองก็เคยผ่านจุดจุนั้นมาเนาะเคยผ่านแบบว่าประสบการณ์กีดยางพารานะตอนอายุนไปอยู่บ้านน้องเมย์ก็เคยกีดยางพาราเนาะก็ประมาณปีป้ายนี่แหละก็เลยเข้าใจคมมโมซึกไอ้สายเดดี้ เราเองกันกับบเคยกีดยางพาราคือกันก็อายุน,ยยาากกนยั่นแหละบุเคยกีดยางพารามาก่อนอยู่บ้านเราอยู่สซาบุรีเราบุเคยกีดนอนละว่ะก็เคยแต่เห็ดไฮเห็นหน้านะพอนแม่เนี่แหละพอมาอยู่บ้านเมียเมียเรากับพัดเป็นลูกสาวเดียวอ่าชีพัลักๆ,ๆไล่ใดรัลักๆของขอบข้วทั้งพอทมีเท,ทาก็คือน,นี่แหละมาจากยางพราราเนี่แหละกีดยางพาราคลายวันนี้เรามาเป็นเคยหม่เนะะเททาะพอทมีเทาเห็ดเราก็จะเป็นตรงในเห็ดน้ำเขาอะนะ สี่ขีขานก็บุได้เนาะยัยน,นพอเทเอาไม่เทา่าเอื้อน่องก็สีสั่งนะนะเ,เป็นเคยไม่ก็ต้องดูมันขยันเพียนนั่นแหละมาแบบนี้พอเทเอาไม่เท่าก็เลยถามว่าใส่ลูกสีลูกกีดย่างนะพ่อแม่บ่เออถ้าลูกสีกีดเนี่ยพ่อแม่สีสีแบ่งเงินหาย้าลูกสี่ับเมา้ากีดผู้เดียวนี่พอ่อแม่สียหายหกสิบสี่สิบปันกันพ่อกับแม่นี่ยจะเอาหกสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ลูกเอา กับรายได้จํานวนทั้งเบิดที่เฮาขายขายย่างอะนะเพราะว่าเรากินย่างหันแต่ละเดือนหันส่วงน้ำย่างมันออกลายแน่นี่เกือบเกือบสองต้นบนไร้ใดเดือนหนึ่งอะนะแต่ว่าส่วงี้ก็บ,บ่ได้ดอกระว่างอากาศอากาศมันจะ่าห่อนนำย่างมันออกบ่ลายก็ได้อยู่ประมาณต้นป,ามมาปาลายพอทอไม่ท่าว่าก็ถเทือยวลายพอสมควรแน่นอนส่วนย่างนะไม่ใช่กั โบจักสิปฏิเสธแล้วเนาะพอถอดไม้เท้าเสนอมาแบบนี้นะคันสิว่าบโบกีดดอกเลากับคันโบกีดแล้วเลาะเสียดอีสังนะเออเลากับบริมีอาชีพที่ว่าเป็นลักเป็นแรงอะนะอ่าบันนี้เมียเลากับเป็นส่วงที่ว่าถือผ้าบันนี้กีดย่างกับพวอะไรเงินเออบันเมียสิเกิดลูกนะก็พวกไอ้เก็บโฮมกับโบจักสิปฏิเสธพอถอดไม่เท้าว่านด้วยกีดกับกีดที่พอเออคันกีดแล้วมื่อแรงเกี่ยมคื่องเด้ออ่าพอสิเอามีดกีดให้มีแต่ว่าไปสื่อไปคมมาเติมอีกพอสิซ้อนกีด พอเราบอกนะมาแล้วก็มาทำเมียนี่มากกับมันนอนเขานอนปรึกษากับเมียว่าเฮ้ยพ่อแม่ชายคอยกีดย่างนี่ชายคอยให้คอยกีดน้ำเหล้าบ้างคันกีดน้ำเหล้านี่มันคลายปั้นกันนี่ก็สิได้บ่ร้ายแต่ถ้าว่าคอยคับเมากีดผู้เดียวนี่เฮาก็สิได้ร้ายแน่นะบอกกับเมียแอ๊ะเพิ่นว่ะกษิตีจะสิเฮ็ดเมียว่าก็ดีแล้วแหละก็พอได้เงินก็ให้เราซ้อนกีดหลังจากนั้นเราก็อะก็ลุก กีดนะพอลูกกับพอดีสองโมงป้ายสองโมงกลางคืนพอทอไม่ทอามาปุ๊กนะเคาะห้อ,องแล้วก็ลุกเกียมเครื่องแล้วก็ลงไปกีดพอทอไม่ทอาแอร์แล้วที่พีดก็กีดโบ,บเป็นดอกกีดย่างพราราหนี่กับโบแมนว่าสิกินง่ายๆเนะทุกคนเออเบิ้งคือสิกินง่ายๆแต่มันก็บโบได้ง่ายอายุนก็เคยผ่านมาเนาะถ้าว่าจะก,กีดแห้งเกินไปนะมันเข่าเลกิกเข่าจำแกนกับโบได้เนาะ,ะมันสีเสียหน้าย่างมันสีแบบเป็นปูดเป็นโต้ขึ้นมานะเมื่อเขาสิกินในหอบต่อไป มันก็เสียหน้าย่างไปซื้อๆขนาดแล้วกีดย่างนี่ก็ต้องป้าหนีดป้าน้อมเนาะป้าหนีดป้าน้อมหน้าย่างละมัดระวังนี่แหละแล้วก็โอ้เราก็คิดในใจนะตอนพอเทาไม่เทาแอบเราเนาะเราก็มือก็ยังแข็งอยู่เนาะมือแข็งแอวแข็งเนี่ยนะแบบเขาบิดโต้ซึงมันก็ยังเข่าเลิกแบบบุไปตามหองตามห้อยนะสิทามไล่กับยานพอเทาไม่เทาหายนะว่าโอ้ช่างว่างง่างว่างปึกแท้นะเราก็บวกกะทามอีก ก็อึดอัดนั่นแหละตอนพอถอดไม่เท่าเอีบก็บอึดอัดพอถอดไม่เท่าก็เบ,บิงแล้วโอ้ลูกเคยเนี่ยสมาเข้าใจยาดไปนะกีดซ่าสะพอถอดไม่เท่าเกียดได้สองสามแถวเล่ากันยังแถวหนึ่งยิ่งบนสุดนะโอ้สีหลอดบ้น้องพอถอดไม่เท่าว้ามาบัณฑีก็วันเวลาผ่านไปเลยแล้วลูกกีดได้สันทุกมือทุกมือแล้วก็เริ่มซ้ำนานขึ้นเนาะในประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายแล้วก็เริ่มเริ่มเก่ยงคืนน้นีแล้วก็เลยบอกพอถอดไม่เท่าว่าพ่อเออแม่แรกนี่พ่อแม่บ่ต้องลูกกีดเด้อ ลูกซีลูกกิดผู้เดียวเองอ่าพ่อแม่ก็เลยแล้วก็ดีใจแล้วเนาะพ่อแม่ก็เออก็ดีแล้วสันพ่อแม่ก็เฒ่าแก่แล้วหูตาก็บ่ค่อยดีปานใดนั่นแหละกลางเว้นก็บ่จักเฮ็ดไห้เฮ็ดนาเออเบิ่งงัวเบิ่งควายกลางคืนมามาลูกกิดก็บ่บไว้นะสุขภาพก็ก็ถือว่าเฒ่าแล้วพอพอเทามีเฒ่าเรานะเฒ่าแก่พอสมควรบัดนี้แล้วลูกกิดผู้เดียวนี่เราก็ต้องลุกลุกลุกแต่ต้นเดิ๊กเออพอต้นยางมันก็หลายต้นยางก็สิประมาณ ซีหาลอยต้นพุ่นแหละเออถ้าว่าเราเองไม่เห็นใหม่ๆแล้วก็จะเอาทู้เราว่าสมาร,าร้ายแท้แล้วว่ะอบัดสำหรับคนในพื้นที่เขาก็ว,ว่าธรรมดานะซสำนั้นบ้างบ้างขบรัวนี่ยเขาจะอู้เป็นพันต้นก็นมีนะอย่างพาราลายแนวอ,อาชีพหลักๆก็แม่นเขากีดยางพาราคายได้ส่งเมืองไทยเล้วก็ลุกกีดผู้เดียวเราตั้งโม่งปุ๊กและหนึ่งโมงกลางคืนแล้วก็ลุกกีดบรรยากาศกลางคืนเดี่ยวมต้องห่วงน้องเงียบมืดมิดเออ เงียบหมือนมิดแล้วก็ต้นยางมันก็เป็นขึมมันเป็นแถวมันก็เป็นตะหย่านะวะเลยทุกคนเออเป็นตะหยานแล้วก็อุ่นใจน้อยนึงก็คือนี่แหละมีม้อยู่เฮือนเมียแหละเวลาเราลุกตอนเสาหมามันจะหมักไปนําอ่ะนะก็เพราะจะมีมูแหละเวลาเจองูเจอสังม้ามันก็เห่าแล้วก็อุ่นใจตอนํามาเราแหละมาเราหอนซื้อว่ากะลงเออมาดํากะลงลราเออกะลงกะลงมันก็ไปนํามันไอ้ทรายก็ลูกกีดคือจังซั่นแหละคู่มือคู่มือปณีอยู่มามือนึง เอ,อ,อยู่บนแจส่วนยางเราอยู่เบื้องไตฮะมันจะมีกกหมัองม่วงกอซอนี่มังไงซองกกเฮียงกันแล้วก็มีกอไผ่เขาปลูกตามเข้มหัวต้นม่งมงวงซองต้นน่ะมันจะเป็นของอีกเพื่อนเพื่อนหนึ่งที่ว่าติดกับส่วนยางพลาเรานะแต่ว่าเพื่อนลังนะนจะคล้องเพื่อนเขากับบุคอยอยู่ดอกขัดิวแล้วเ้าแนมเบิ้งก็คือเพื่อนห่างแต่กระโบกระโบเป็นเพื่อนห่างเพราะว่าเขาจะมาจอบเป็นเป็นบางขงังบ้างข้าวนะเพราะว่า จะคล้องเขือนแล้วนั้นเขามีดินอยู่อันนั้นอยู่ดอนมันมีดอนเด้อด,อน,ด,ดอนอยู่กลางลำคลองเขาจะเ,าเห็ดสวนปลูกซาลี่ปลูกพักปลูกยาค้ายนี่แหละเขาจะมาเป็นยามเป็นยามนะเนี่ยมเขาไปในเฮือนมันก็เป็นตะยานอยู่พเพราะมันเป็นเฮือนใหม่ซองสันทรงบูฮานนะทั้งกล่องกระลังกโลงเพื่อตะมีแต่เตียงแล้วก็มีอันนั้นอุโองเหมืองไงนะที่เข้าไปตรงหนับ เป็นเพื่อนเฮื่อนเก่าทรงบู้หันเลยเพื่อนสองสันเพื่อนใหม่แล้วก็ค้นลุกอยู่หันตลอดเลยเวลาเราไปกีดยางนะบนอื่นเราก็บอย่านออกแล้ววะเออมันมีกบบมงม่วงที่มันมันใหญ่มันเป็นตยานแล้ววะเราหมักตื่นเวลาบมงม่วงมันตกเออเวลาลมพัดหล้วบมงม่วงมันหล่นนะหล่นตบตบแล้วจะมักตื่นเรื่อยๆแล้ววะแต่เราก็สินหละกีดมากเลหลายเดือนสิ้นแล้วบดีมือนะฮันเป็นมือวันสิ้นมือนะเป็นมือวันสิ้นเราเห็น ก้นทางหนอกเขาคลายหมากเบ้งนะคล้ายหมากเบ้งเห็นเั้าเขาเลยทำแม,ม่ว่าเออเฮ้ยมือแรงนี่มันชินบ่เออก็เลยว่าโอ้ยนะคอยบอลูกกีดได้บ่มือแรอ่างเออคอยรู้สึกว่าเป็นมืมอเงยแน่นะเราคอยกระหยาดเนี่ยเพราะว่าออกางเว้นกับเฮ็ดเวียกให้เบียกหน้าแน่นะกลางคืนเราก็รู้สึกเริ่มเมื่อยเริ่มขี้ข้านแล้วนันกีดผู้เดียววสัสดซะก็เลยบอกกับเมียว่ามือแรงนี่ชุบอลูกกีดแม่โอ้ยบอลุกบ่ได้ได้เมียว่า จะลองไปขอบแม่ก่อนที่เพราะว่ากีดย่างมันจะเป็นอย่างสีเนาะบางส่วนบางขอบขั้วเขาจะกีดย่างซ้มขึ้นพักขึ้นหนึ่งหรือบอกกับกีดซ้มขึ้นพักสองขึ้นเนี่ยนะเขาจะกินมางคนกับกิดกินมือนีพักมืออื่นกินมืออื่นพักมือนี่บเงือกับทิศหนึ่งพักแต่สองมือก็มีนะเนาะคือเพื่อ,อนเล่านี่กีดซ้มขึ้นพักสองขึ้นเนี่ยนะมือนั่งกับโมเมนต์ถึงวันชิน,นกับโมเมนต์ถึงมือมือแล้วพักอีกแล้วก็โอ้เริ่มขี้ขลาดแล้วบ่นี ล้วก็เลยหาขออ่างไว้หยานยานพีแล้ววะเมียกระบออยากเสื้อมาได้ดอกกีดมากไป็นงได้เดือนกับอเห็นสิบอกว่าไหนนะเออเมียก็เลยจะลองไปขอบแมวบางที่ไปแล้วก็เริ่มเจ้าที่ไปขอบบอกกับเมียนะข่อยบบก้าหยานแมสิว่าโอ้ยข่อยขอบมันก็บอกคือดอกเจ้าอะไรไปขอบแล้วหลดแล้วบบ่หายดอกเมียว่านะกินข้าแล้วแล้วก็เลยหยางไปขอบแม่เม่เมื่อแรกนี่หลูกขอผักเลยลูกหลูกบุลกีดย่างเนอะแม่เราเป็นสั่ง ลูกหยาดลูกหยาดพี่เออมลแองก์นวันซินสิยาดอี๋ังเออจ้าลูกกิดย่างกับสองสามโมงมันก็เลยมาเป็นมือไม่เลยเด้มันก็ใกล้มือวันซินลแเออส่วนนี้งหายเป็นส่วนหนาเน้ายางมันออกดีลูกเจ้าหน่อยวิทย์ส่วนหนาเน้าเนี่ยยางมันกับบุควยมีแล้วเออส่วนนี้มันยางออกร้ายเนยแม่บอยากทิมเวลานะเมื่อไม่เทาวอลแนลนีเนาะแล้วก็โอ้แล้วก็บโจักสีวาแล้วก็อึ้งอ้อตามไม่เทาแล้วึ้นในใจแล้วว่า ไ่เทานี่คือโผดโพ่แทะนะออลูกเมื่อยลูกอยากพักกบ็บุยอยากให้พักเขาไปขอเพิินเพิ่นก็นคือเกิดว่าเขาขีข่ขานนั่นแหละจำเ,เ,เป็นแล้วเนาะวันนี้เราลุกขึ้นมาตอนเสาตังโมงปุกนะประมาณหนึ่งโมงไปใส่สุดสองสุดผละมันนาวใส่สุดสองสุดถือมีดกรีดพคมใส่หัวยางเข้ไปหล้วก็มีมาการะลงเราลุกแลนำ้ำเพอแต่ว่าเป็นหมูเราแหละแล้วก็แน่เบิ่งเดือนหนวเดือนหนึ่ง ว่าเดือนแจ๋งแต่ว่าเออสีใจอยากให้ฝนตอกนะอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเนาะเวลาฝนตกเห็มันจะกีดยางบ่อไรเนาะเอแล้วก็อธิษฐานอยากให้ฝนตกนะฝนตกเราว่าขึ้นได้ฝนตกอันเราลุกมาแล้วเต้นแล้วดีใจบ่ได้กีดยางแล้วลุกเต้นนะเขาไปนอนขึ้นเพราะว่าฝนตกมันกีดยางบ่อไรเนาะแบบว่าน้ำฟลนมันหย่อยใส่น้ำยางมันสไลด์ถิมซื่อๆนะแสดงว่าขึ้นได้ฝนตกกันมันขึ้นนะมปนบริกีดยางเลยนะ แล้วก็โอ้ยฝนกับโบตกแน่นอนแล้ววะแล้วก็เป็นมีเมื่อ,อยขี้ขาดนี่แหละเอาง่ายๆแล้วก็กีดไปผู้เดียวแล้ว,ลวกีดไปกีดไปแล้วก็มีม้าเราแล่นน้ำกลดเนเหยีบยบใบใหม่กับโคแคร์โคแคร์แล้วถ้าเกิดบริคิดยาที่ฉันบอกกีดไปกีดไปใบบนี้ไปยอดอยู่บนกกมว่วงซองต้นนี่เดตัวยืนบอกอยู่ข้างเฮือนห่างนั่นแหละเฮือนหื่อบนเฮือนห่างหรือฮือนแต่วะค้างส้อนเราแหละเฮือนที่บนมีคนอยู่แหละแล้วก็หูซึกแบบว่า คนลุกเออหูซึกคนลุกตลอดแหละไปแถวนั้นแต่ว่ามือดีนี่คือว่าหูซึกคนลุกเป็นพิเศษแบบเป็นเป็นตะยานนะล่ะวะบันิมาเฮาเออมาแล้วเฮาแล้วก็กระลงมึงเฮาไม่เจ้าเหรเศร้าไหมเออมันเฮามามันเฮาไั่เจ้าแล้วก็ย่างไปคมไปใส่ย่างไปใส่เฮื่องล้ ver, างนั่นนะพอมามันเฮามันป bueno. ิ้นหนาไปใส่เฮื่องล้างนั่นเด็กแล้วก็ย่างไปใส่ก็เห็นเป็นตีนคนนี่ย้อนลงมาแต่เตียง แบบว่ามีคนนอนอยู่เกาะกลางอะนะแล้วก็ตกใจแนละ้วเออเป็นผีบ่คนบ่เรอวะเออสำมาำไมนอนอยู่หั้นหรอวะนะเออเห็นเป็นคนก็จะน,นอนอยู่เตียงมาแล้วก็หีบกีดไปไหแเลยกีดกีดกีดบ่สนนะเออกีดสิเขาเลิกเขาสังกยากีดกีดเผาพานจุดๆหน่อนไปหลังจากกีดแล้วเนาะมาก็แจงมาเลยก็กินเขากินน้ำแล้วแล้วก็ไปหยอนน้ำกดตอ ยอดน้ำกดแต่เรื่องนี้ก็ุณผู้ไนเราไฟ้าพังดอกหยอดน้ำกดที่นหนเราคือเราพีคือเราพีแลวเพราะว่าขึนนเป็นึ้นวันทิ้นเดย์แล้วก็ยอดน้ำกดตอนเสาเนาะยอดให้มันกล่บยางยอดน้ำกดแล้วก็แนมไปเฮือนหันังเนี่ยคือเกา่าก็เห็นเห็นคือเก่านะเห็นผู้ชายเนี่ยน,นอนคือเกา่าเอ้โอ้เรา,าเป็นผู้ชายเ้าคือจะเป็นเม้าแหละนอนนอนอยู่ก่องกลา,างนะนอนอยู่เตียงก่องกลาัางเฮือนแล้วก็โอ้ตกใจเบิดคิดว่าพีหลอกเราคิดว่านะ มาเราก็เลยไปทามเมียรวว hey, เราอะเฮ้ยเพื่อนรังอาหารอยู่อยู่ขางส่วนย่างอ่นะบนมีกุมมก้มังม่วงกันเป็นเพื่อนของไพรเราทามนันเนี่ยเราก็เป็นเคยใหม่เราบมโหเนาะเมียก็เลยว่าโอ้เพื่อนลุงพันเพื่อนลุงพันกับปลาแมวเออเอาแล้วโหมือเสาร์มือขืนี่เขาจนตกใจเบิดอเล่เขาเห็นเรานอนอยู่เตียงกล่องกระางอ่นะหมามันเหา่าเขาลิงยังไปเบิง่งเขาจคือเราพีรลอ้อ เออขพี่รอเขาแล้วเขอ่ขอยกินย่างคุกมันไว้เนี่ยข่อยขามก็ร้ายต้นเติบแล้วเมื่อคืนนี้แต่จะยังบอกแม่ได้นะเราบอกกับเมียแล้วข,ออข่ายนะคือเราพี่ดอกแล้ววะข่อยกับ่มักอยู่แล้วอยู่แถวนะมันย่านน้ำกกม่วงสองต้นนึ่งก็พอแห้งแล้วแล้ววะบางบางมือนี่ลมมันพัดเนี่ยงามันซีกันนะงาก็ากอภยอยู่อยู่หานนะมันซีกันอีดแอดอีด,อด,อดพังอย่างหนึงคือจะว่าเสียงเด็กหน่อยไห้นะเราเป็นแต่ย่านเออบางเต๋อกินไปกินมากก็มังม่วงมันตกลงมาตุบหล่นใส่ใบใหม่ย่างนะมันกับ ใบแหงๆลายเรลนตุบๆแล้วก็เสดเดิดขึ้นเป็นบาดเป็นบาดล้วเราตกใจนะเราบ่มากอยู่แถวไหนน,นเราอือแล้วก็บอกกับเมียเราเมียว่าบ่มีสังดอกเออเฮื่อนนัไนก็มีคนอยู่อะออแต่ว่าเขาเที่ยวไปเที่ยวมาเป็นยามเอ,อ้าพัวเราหารันลูกพันนั้นมากินเราเออบางเทอเราบดไ้ขามไปดอนแล้วก็กินเราแล้วก็ขี้ยวขันขึ้นเฮืงนแล้วก็นอนอยู่กาําลังเป็นเรื่องปกติเมียเราว่าบ่มีสังดอกแต่นั้นแล้วก็บอมีสังกับบ่มีแล้วก็บด้คิดอีซังหน่อยนะไอ้สายเน่ะ วันเวลาผ่านไปแล้วก็ลูกกิดย่างคือเก่าแหละวันนี้มีอยู่มือหนึ่งกีดไปหอดอยู่บอลต้นม่วงสองต้นนั่นแหละเออวันนี้มาแล้วเหา่าแล้วก็ว่าเฮาไอ้สังอีกแล้วก็ว่าเออเงี้ยงไปขมไปใส่ไปก็เห็นเป็นตาแดงๆอยู่ทางเฮือนเราเป็นอีสักเลว้วะเนื้องไปเบิง่งโอ้สพอมมาเหา่ามันเฮาแมวเออ ตาแมวเนาะเวลากลางคืนเนาะยังไฟโคมใสมันจะเป็นแดงๆเนาะโอ้โหเราตกใจเบิดแล้ววะฮู้เราต้องบ่มักอะไรอยู่แถวนี้นี่แล้วว่าเออบ่จักเห็นในเช้าเกิดขึ้นไปเบิดนะเนี่ยคนคนมันมันเวลาวาแล้วมันมีต้นหน่อมันมีต้นม่วงใหญ่ๆสองต้นมีเฮือนบ่มีคนอยู่นะเฮือนก็เฮือนใหม่ทรงบูฮานแล้วก็มีกอไผ่บรรยากาศเป็นตะย่านเลยนะแบบนั่งพี่เหรล้ว่าแล้วก็สุดแต่บ่มักแลเวลามาเฮาไปได้นี่เราเราอยากหายนะเราบ่มักเอาง่ายๆคือแบบมันจะพานไป ขึ้นต่อไม้เย็ดไปนี่กิยนย่างอย่งี้พอจะไปหอดบนเกา่าแหละวัน,นี้มาเฮาอย่แล้ววะเออมากระลงลนะเราเฮาแล้วก็จับใหม่งาย,ย่างแกงกใส่มากระลงเศร้าไหมโอ้มึงนี่นเนาะเฮาไว้สั่งวะแล้ววะกูแหงบ่มักแถวนี้แล้ววานะเราหายมาแล้วดูความที่ เราก็สงสัยอะไรกีดไปมามันก็นยังเห่าอยู่นะหายไรมันมันก็ยังเห่าอยู่มาเห่าแล้วมันปีนหนาไปขึน้นหะลังน่ะนะแลคือสิม,มันว่าเห่าแมวแหละก็คือเบิ่งหลงในแง่ดีนะเห่าแมวหรือบ่ก,บก,ก็เห่าลุงผัวเรานอนใช่หรืนนนอนย,ยนะังคิดว่าแล้วก็อยากหูวนะถึงสิคิดจะได้ปอบใจตัวเองแล้วก็ยังสงสัยก็มามันเห่าดิซะแล้วก็เนี่ยไฟไปเบิ่งเนี่ยงว,งงงว,ะวาะไปถึ้งขึ้นนะใคเห็นเป็นผู้เฒ่านั่งอยู่ทั้ง มันจะมีตังในทุกคนตังโยกเด้เออตังที่ว่าเขานอนมันนั่งใดนอนใดนะเออตังโยกเอสเอสเด้เห็นเป็นผู้หญิงเถาเาแล้วว่นานั่งเทิงหันแบบแบบนั่งอยู่ตังโยกโยกแนวนี้แหละเออโยกไปโยกมาแนมเบิ่งเราแนมมาใส่บอเรากินย่างนะแล้วก็ตกใจหรอกเป็นเพ้่อเป็นผู้หญิงเถาๆแนมมาหาเราแล้วคือ,แบบอคือสิเกิดนะคือสิเป็นเมียลุงพันนั่นแหละคือสิเป็นปลาแมวตัวตัวเมียเอาไว้ฟังแหละแต่เราบุคคลได้เห็นหน้าหรอก เราก็คือสิคือรรเราเปแมวคือสิมานอนเฮือนเพิ่นนี่แหละปกติเพิ่นเพิ่นนอนอยู่ดอนนะนอนอยู่เฮือนสวน่อยูด่ดอนแล้วก็คิดว่าก็โยกแนเบิ่งเราว่า,าล้วเป็นตอย่านนะครับแล้วหูเราเออมันมันคนแล้วก็คือเราล้วก็กีดย่างไปต่อแล้วก็บ่ได้สนอีซังหม,มาบริขึ้นต่อมาอาีกก็ีดขึ้นเกา่าอีกกีดบี้กีดมาฮอดต้นม่วงนั่น,น,หออน,นแหละบัดนริมกม่วงมันหลน่น ที่พิสัยเราว่าลนหมากหนึ่งเนี่ยดังตุบแล้วก็ย่างไฟไปเบิงกีตต่อกลมกีตตุบๆแบบน,นี้แล้วก็ย่งางเออพวกนี้เป็นใบไม่ตีงหรอวาเออบใบไม้มันโบตีงแล้วบังม่วงมันลนปกติมันก็จะมีล่มพัดตี๋มันจึงว่าลนทีทีแบบนี้นะเออบังมง่วงกันส่วนมันก็เป็นบังมง่วงซุกกันแหละคือบเห็นล่มพัดนะบังม่วงสมันลนนลายแถ่นะมันแบบดังตุบๆๆนะมันลน เขาเื่งองเไปเนงทุกกมองมืองเงื่งองเขาไปก็เจอเป็นผู้ยิ่งนี่นางสันคาอยู่ทังกกใหม่เออนางสันคาทั้งไหมแนมมาเบิงเราเป็นผู้ยิ่งเถาเาเราเห็นแบบนั้นไม่แต่ว่าแลนเออทิมเลยมีดกีดย่มืงนะิะทิมแลนเลยแลนขึ้นเมือนเลยแลนบูดขึ้นมา่เขาไปน้องปลุกเมียเฮ้ยเฮ้ยพี่รอคอยพี่รอคอยพี่อยู่ไส้รอ,อกเจา้า อันแรกอยู่กุกม่วงอยู่ไต่หันอยู่เฮือนรังนะหันเออจะเห็นจะได้เหมือนเ่าให้เมียฟังว่าเห็นเป็นผู้หญิงแถวๆนั่งถุงงไมสันคาแนมเบิ่งเพินอยู่เออที่ทหารได้ยินเสียงหมุนม่วงล้นเลยอ่ะเบดเงย่าไปเบิ่งหรือโบแมนเลยอ่ะพี่เลยพี่รอคอยเมียก็แมนบอเลยอ่อโบแมนโบแมนจะขี้ข้านกีดบอเมียอะไรว่ายอกนะโอ้จากกับเบิงซีนาเอยเน้เออเสี้ยวจะบุนี่จากกับเบิงซีนาเอยที่นี่แล้วอ่ะเมียก็เบิ่งท่าทางกับแมนลีเนาะเราเราหยาดดีนะ เออขันสักนอนบบก,กีดมือนคขอแม่มาบันนี้ตอนกินขาวพี่เล่ากับบอกให้ไมี่ม่เผาพังแล้วแม่ไปนะเมื่อคืนนี้ที่ทาไม่ยวเผาทามก่อนนะว่าเออคือบบเห็นลูกสวยแล้วคือเว้นลูกไปหยอดนํากดอดเมียงเลยลองฟังว่าเราเจอผีพี่ลอ้อยู่หันเมียงเลยว่ามาเราก็เลยทามไม่เวเาตอนกินขาวนะแม่ไปนะคืนนี้ลูกลูกกินย่างมาแล้ว ลูกถือผีหลอกมิถาวาเออคอยยินแล้วมียจะวางไอ้ฟั่งฮะบุมีดอกผีอยู่ซ้ายมิถาวาเออบุมแมนจตต้าผ่านดบุจักแล้ววะบุคยมีนะแล้ววะคอยกีดซังเคยเนี่ยบุคยเห็นบุคยมีแล้ววะเออมิ่าวกเน่นั้นแล้วก็บุจักสีวาแล้วเนาะแล้วก็คิดว่าอบบัวตี้คอยสีแดงคอยสีแดงเหลืองไปตัวเจ้าวะคอยขี้ขานนั่นแล้วก็ขึ้น คือแบบเริ่มขึ้นบ่ามักไม่เ่าแล้วนะเอาง่ายๆเออแบบเราบอกไอ้ฟังว่าถือพี่หลอกไม่เ่าก็ยังบ่สนใจนะไม่เ่าก็ยังบอกว่าบ่มีบ่มีดอกบ่เคยเห็นหนี่ใช่ไหแบบอย่าบายเบียงว่าเราขอนขี่ขาดนะไม่เ่าเอออย่าขึ้นว่าเราขี่ขาดเราก็เริ่มบ่พอใจไม่เ่ามา,าก็ไปบอกกับเมียแล้วว่าแบบแม่นี่ย่านตั้งแต่บ่ได้ย่างย่านแต่บ่ได้เงินย่านแต่่อยบ่ลูกกีดว่เาเอาขยบอกว่าถือพี่หลอกก็ว่าแบบบ่เชื่อนะว่า่อยขีดตัวจังซั่นติซี่เนาะ พอท้าบแม่จะซิเมื่อมาอยู่น้ำข่อยขอซิเมื่ออยู่บ้านข่อยนะฮะเฮ็ดไฮเฮ็ดห,ห,หน้านะพอแ,แม่ขอทุกหยากระยาขอซิเมื่อช่างเมี่ยขอใจเย็นๆเนี่ยวากวีฬา,าข่อยเกิดลูกแล้วก็ตีจังเมื่อหยาดเมื่ออยู่ผุนมีผู้เบิ่งนะอยู่นี่ยังว่ามีพอ,ม,พอมีแม่พอเถ่าผู้แก่ร้ายนะแม่ก็ซิบ่อยเมื่อง่ายๆดอกเกิดลูกอดเอานะอยู่สัปีนึงปีปลายสักข่อยเกิดลูกแล้วจังเมื่อนอะเมียบอกกับพัวนะ เมียก็คือสิเบิงออกแล้วไอ้ทรายเนะมืออ่อยแล้วเบิรควบเบิทนแล้วนะเออแบบมันเห็นเวียกมันถุกรายเลยกางเว้นกับนีน่แหละเวียกไฮเวียกหน้ากางขึ้นมากกัลูกกีดย่างอนะซังนะั้นแบบมันเมื่อยเนาะเราผู้เดียวเลยเมียก็เริ่มเห็นใจผัวแหละแต่กระทามในเมียว่ายุคกนรลังหลึ่งมีซังบอ่อเมียก็บ,บมนะ่มีซังอะนะอืโบ่มีซังเหมืนกะมาบดีดูความสงสัยนี่แหละเออไอ้ทรายเราเห็นนะถึงจะบ่มีไผเสือกัญญานะเรา,าเราก็เลยไปถามคนแถวบ้านแล้วว่าเฮื่องลังหนึ่งมีซังเถามชาวบ้านเลย ปกติเราก็บบกคอยว่นบกคอยถามไผดอกตัวนี้เราเล่าอยา่างหูเราก็เลยไปถามไปถามชาวบ้านก็เลยบอกไอ้ฟังว่านนเฮือนลูกพันธุออน์กั่นก็มี่พีแต่ว่าแต่ว่าก็เมียเราเนี่ตายฮ่าเราไอ้ใจวะเอ้าป้าแมวอรือไงเออชาวบ้านว่าก็ป้าแมวจะอะไรตายแล้วเขาว่าตายจนสิเขาซีฮาปีแล้วเดิเขาว่ตาตายอ๋อเวลา เมียข่อยคือคือ,คอวอาว่าบ่ทันตายเออเรามาคืนนะเมียข่อยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าข่อยคือวอาว่าปไาแมวบ่ทันตายว่าปไาแมวไปอยู่ดอนนะวา่าแล้วก็คิดซะโพอเนาข่อยบ่ได้ก็เห็นตั้งแต่ลุงพันธ์นะลุงพันธนะ์เมาเอ๊ะเมาเออยู่อยู่เฮือนชาวบ้านก็บอกให้ฟังว่าตายแล้วแล้วว่าเออเมียปไาแมวหัน่นเพิ่นหั่นลงไปได้น้ำโป้มน้ำเนี่ยทุกคนเขาได้จากแค้มคองสูบน,น้ำนะส่วนไปส่งยามแหลกสูบน้ำขึ้นมาใส่หน้าเนี่ย เราทั้งล่างบางเขาจะห็นหน้าแซงเนีเหินหน้าเขาบนันี้หนามันบุกขืนบ่รู้ว่าจังได้หรอบันี้ปลาแมวลงไปเบิงไปเบิงได้หนามอยู่ที่ว่าป้อมมาจากน้ำคลองนะบันี้ไปเบิงจังว่าทาได้หรอบนันี้แบบไฟมันหัวนะทุกคนเออไฟมันหัวอยู่บนได้ป้อมหนามมันหัวเพราะที่มันดูดดูดมันสอดปลาแมวปลาแมวใต้เลยใต้ยคาทีเลยอยู่บนอยู่บนได้หนามาแหละใต้คือจงสร้แล้ว,ล,วลูกล้านนีก่ก็บโยู่เฮือนนะแบบ จ,จักสิว่าจังดไดเขากระเะให้ป้าหน้าเขาไปอยู่ดอนเมืคนกัลูกเราสอ,องสามคนกัไปสร้างครอบครัวกันหนีเบัสนะนะก็เหลือตั้งแต่ลุงพันธุ์ผู้เดียวนี่อยู่เฮือนเพิ่นเทียมมาเป็นยามเป็นยาม,ยามลุงพันธุ์กัทําใจบ่ได้แหละแต่ละมือ้อเรากินหอยเมียเราแล้วเป็นคนหักเมียเราหลายนะเรากินหอยเมียเราแล้วก็กินเหล้ากินซั่งแล้วเพื่อยอมใจปอบใจเอหลอังก็มานอนอยู่กล่องกลางมาน,นอนน้ํากลางเฮือนนั่นแหละเเออขาว่านะสาบานว่าบางคืนนะ่ะเขาว่าเขาเห็น เปราแมวลุกมากวดเฮือนปัดเฮือนแต่ว่าเมื่อเถื่อนก็หายพวเพิ่นพิษก็กระพัวเพิ่นเมื่อเถื่อเขาว่ายินลุงพันนี่ลุกมานั่งเบาผู้เดียวขึ้นแบบว่าเที่ยงกับเมียเรานาะเมื่คนเขาก็บอกว่าเออละเมาเราละเมอเบาบางคนก็ว่าได้ยินเสียงคนพิษกันใช่ฮะนะอืมเมื่อเดี๋ยวโอ้ไอใสก็ว่าโอ้ว่าสิมันเมียตัวแล้วเมียกับไม่เทาคนนี้ตัวเขาแหละคือจะเป็นยานเพิ่นเยอะพิ่นบวยเบาคุ้มจริงก็คือยานคอยคอยสิยานคอยสิบโอกาสลูกกีดย่างนั่นแหละวะ ห่วยใส่ก็เขียดล่ะเสียอกเสียใจนะว่าพอเทาไม่เทานี่บ่หักเรามีแต่อยากใส่งานเราสือๆนะเมียกับพ่อเมียแหละเขาค้างพ่อเขาค้างแม่นะตัวเราที่จริงเฮืออลไรเป็นมีผีแล้วเหตุการณ์ที่เราเจอแต่ละเทือแต่ละเทือนก็คือผีหลอกทั้งเบิดนีเแหละแล้วมัคือทบทวนคืนตอนเราได้ยินอันนั้นเสียงคือจะว่าก่อภัยซีกันเห็นเป็นเสียงคนหายคนพิษกันนีแ่แหละเออเราว่า แต่ว่าเราก็ปอบใจว่าเออเสียงใบใหม่มันซีกันกอไผ่มันซีกันอีด้านอีด้านนี่เราอะเรายินแว่วๆนะเราคือหมักม่วงมันดังตุบตับตุบตับนี่คือจะว่ามีเสียงคนเสียงยังเง่นแล้วว่าแม่เลี่ยลยพี่หลอกเราตลอดแหละแต่ว่าเราคือในแง่บวกนะคือว่าเออคือสิเป็นหมักม่วงลนล่มพัดจะบอกกะมามันเฮานั่นเฮานี่แต่ว่ามามันก็เฮาตลอดนะั่นอยู่แถวนั้นเราก็คืนโอ้เราคือข่อยเจอเจอคนนั่งอยู่เก่าอีโยกันคือจะเป็นป้าแมวแหละมันนั่งเบิ่งนเรานะ่ยอ่ะ้ราก็คืนนี่ทัน เห็นมังม่วงล่นลงมาจใช่ไหมล่ะวะก็คือสิแมนล่ะป้าแมวล่ะเพิ่นเพิ่นมาหลอกมาสั่งล่ะเพราะเพิ่นก็เป็นคนขี้ทีเขาบอกป้าแมวเป็นคนคนขังขี้ทีไอ้สายก็เสียใจแล้วบ่ฮู้ว่าูเฒ่าไม่เฒ่าหักล้งเราแหละเขาสิว่าแล้วตัวเราแล้วว่าบ่มีอีสั่งก็เครียดแล้วแล้วก็เสียใจให้ลูกให้เมียก็เลยมาบอกกับเมียว่าเราเหตุเขาบอกว่าเขาหูบัลลังก์หนะเหตุการณ์ทั้งหมดไอ้สายว่า ก็ย่าแหละหอยซิเมืองเดินเราจะบ่เมื่อน้องหอยก็แล้วหอยซิเมืออยู่นอภพ่อรแม่หอยแล้วหอยอยู่นี่หอยอยู่บ่ได้ดอกคณะว่าเมี่ยหอยแท้เนี่ยก็ยังตัวหอยเมียก็เฮ็ดซีหน้าหูซึกงพิษนะเพิ่นก็ว่าคันหอยบ่ตัวเจ้าเจ้าก็บ่กกาลูกกินย่างอีกเออบวกบวกอยางเดียวบ่กกาลูกกินย่างซะงั้นนะวันนี้เราบอกว่าจะเว้าหอยพังเบิ่งเพิ่นว่าเออบอกบอกคุ้มจริงก็หอยเบิ่งแล้วครูเมียเรานะเพามันมีสังกันเถะอยู่างหลังนั้น เออย้อนเหตุผลนี่โบจะจึงตัวข่อยเขาว่าเนี่ยก็ะบอกฟังว่ากระแม่หนันทีปลาแมวใต้แล้วก็เป็นพีคนขังเหี้ยนย้อนนั่นไพกลางคืนมีไพ่กาไปเดียวก็ท้น่ะนับแต่พอแต่แม่แล้วเองก็ยังบวกกากีดกีดย่างเท่าน่ะนะเท่าน่ะหันแม่นแม่นเพิ่นจะป้าโลดประมาณสี่หาเท้ที่ว่าไก่ก็มือนนั่นพอแม่จะบวกกีดเออแล้วแล้วคนที่ว่าเพิ่นเคยจ้างมากีดย่างอยู่อยู่เฮือนไปนะเขาก็เมื่อไรเขาโบเมาเข้าบวกกามากีดที่นั่นเขาโบหูก็ดีไปผู้เขาหูเขาเจอแล้วอัน เขาบอกการเมื่อกีวันดีขึ้นดีแห้งหายพผ่อเขาพ่อแม่พนันอาจารย์เมื่อกีดย่างเขาเห็นนะย้อนหัวลงมาแต่ทั้งกุ้งม่วงคนแห้งหายโหดกว่าไอ้ไส้เจอเอกีกย้อนหัวผมยาวแต่สะปลาแมวลออเขานะเออมื่อคังกับซันกุ้งใหม่ใส่แหลบลีนปีนต้าแห่งเป็นตะยานแต่วออ่าลออเขาลออคนกีดย่างแถวน,นนะั้นนะดี่เราจะเจอซ้ำนั่นรับออว่าอบจักหอยหัวหิดจังสันจิตสีอู้อเขาว่าแห้งเป็นตะยาน จังว่าบ่มีคนมาก,กีดย่างให้พ่อให้แม่เพิ่อนนะน,นะสิจ้างเขาแพงซําได้เขาก็บ่กีดให้กีดได้ประมาณเดือน2เดือนเขาเห็นเขาก็ไปนะแต่ว่าไอ้สายาป่ะโวดีลีว่าเออแบบตัวอร่อยน,นะแล้วก็เครียดเสียใจแล้วก็เมื่อได้บัดนี้เกีย่ยวเครื่องเกียเก่ยวคองแล้วก็หอบเมื่อเลยเงินกีดย่างแล้วก็บ่เอาเอาแต่เงินค่ารถเมื่อหาพอ่อหาแม่เราอยู่เซนยุรีเมื่อเส้สิถึง4-5ม,มื้อคั่นเฮ็้นเมียก็หอบเมื่อนําเราเออท้องใหญ่อยู่หแล้ว ก็หอบคีรุเมย์เมื่อหาเราคือกันเมื่ออยู่น้ำเราเราก็เครียดจนแถวซุ่มมือนี้เลยแล้ววะเราโบลงเมื่อหาพอหาเมยทั้งเมียส์โบไปหาพอถอดเม่เแ่าเลยแล้วะเครียดแห้งแล้ววะเฮ่านี่เมื่อยนี่เฮ่าขอบนี่บอกควบขี่หายเฮ่าขอบนี่เพื่อนก็ยังมวยเฮ่าพักเออหย่านตั้งแต่โบไรเงินหย่านตั้งแต่โบไรย่างเฮ่าเมื่อยเฮ่าอ้ช่างนี่เฮ่าขอบบม่มีหรือเพื่อนจะยังเห่าพักนะเราวะขนาดมีพีหรอเฮ่าเพื่อนยังว่าเฮ่านี่ขี้ขาดจังสันจังสีโอเราเสียใจฟังใจจนแถวซุ่มมือนี้มีแต่ว่า เจ้าจั่เมื่อไหร่เมื่อเราเด้อฮะพอห้าเม่เจ้าแซยเขาเมื่อ,อยิ่งเพื่อนแถวหน่อยเขาขึ้นชิบูเมื่ออีกแล้วลว่ะเราเขียนจุดเท่าสมือนี้เลยแล้วว่าเขียนใหนปทไมเท่า,านะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าทั้งเบิร์ตตอนที่อายุนเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังเนาะเป็นเรื่องเล่าร้อนๆในสวนยางพาราเนะาะอ่ะทุกคนทุกคนคิดให้แนวได้ก็ลองคอมเมนต์แหลกเปลี่ยนกันได้เดอ้อเจอกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคืนนี้นนลับฝันดีเดอ้อบ๊ายบายขอบใจทุกคนที่ติดตาม